งานแต่งงานเนี่ยผมมองว่าทุกอย่างเป็นการสื่อสารในฐานะของมืออาชีพ เราต้องพยายามสื่อสารทุกรูปแบบให้กับลูกค้า เป้าหมายเราคือต้องให้ลูกค้าได้ประโยชน์สูงสุด การตอบโจทย์ของคนไทยในแง่งานแต่งงานเนี่ยมันจะต้องเป็นอะไรที่เรามองถึงเรื่องของวัฒนธรรม รูปแบบมาตรฐานของสิ่งดั้งเดิมที่เราเคยมีมาในอดีต จะเอาแบบ candid จ๋าอย่างแนวงานทางยุโรปอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่ตอบโจทย์นัก ผมขายงานที่ลักษณะว่าไม่ขายงานน้อยลูกค้าได้งานไปทั้งเซตเนี่ยลูกค้าสามารถใช้ได้ทุกใบ ทีนี้บางทีเราอาจจะมองว่าเอ๊ะสวยหรือไม่สวยความสวยแต่ละคนมันไม่เท่ากันถูกไหมฮะมันเหมือนการเดาทาง ผมจะมองเรื่องของอายุอาชีพ ระหว่างการแต่งหน้าระหว่างการถ่ายในเซตแรกเนี่ยซึ่งเหมือนเป็นการละลายพฤติกรรมเออที่บ้านเขาเป็นคนจีนเป็นคนไทยอะไรประมาณนี้ ถ้าเราไม่ละลายพฤติกรรมเนี่ยโดยส่วนใหญ่ประสบการณ์ผมเนี่ยพฤติกรรมเขาจะสำคัญมากกับการให้เราจะสั่งให้ลูกค้าโพสท่าได้ง่ายหรือเปล่าจะยิ้มออกมาเต็มที่หรือเปล่าการถ่ายภาพคือการดึงความเป็นมนุษย์ที่มีความรู้สึกถ้าเราทำให้ลูกค้าไม่มีหัวโขนตรงนั้นได้เนี่ยเขายิ้มก็ยิ้มเต็มที่ความเป็นจริงเราก็คือมนุษย์คนหนึ่งใช่ไหมครับมีความรู้สึกว่าอยากจะเล่นกับคนรอบข้างอยากให้คนรอบข้างมีความรักกับเรายิ้มกับเราถ้าเรามามัวแต่เกรงหน้าเกรงตาอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันไม่สื่อความรักออกมาอารมณ์ต่างๆนักรัฐศาสตร์นักรัฐสื่อสารบางทีก็เป็นตลกอาชีพทำอะไรก็ได้บ้าๆบอเรามีแต่คำว่าความเป็นมืออาชีพเราทำงานแล้วเป้าหมายเราคือต้องให้ลูกค้าได้ประโยชน์สูงสุดไม่ว่าอะไรก็ตามเนี่ยถ้าเรามองในแง่บวกไว้เนี่ยเราจะสนุกกับมันสมัยก่อนเนี่ยผมเคยรู้สึกว่าเฮ้ยในความเป็นศิลปินเนี่ยลูกค้าต้องตามใจเราพอผมเริ่มคิดได้นะผมก็เริ่มปรับตัวใหม่มันไม่สายเราจะปรับตัวใช่ไหมครับลดอีโก้ลงหน่อยดีกว่าแล้วก็มองในแง่ของความเป็นคนนะครับเอาเข้าไปแทรกเพราะว่างานเนี่ยจะยิ่งมันยิ่งขึ้นจริงๆนะสนุกมากๆ ช่วงหนึ่งก็รู้สึกว่าเออหยิ่งยโสโอหังเราเก่งนะฝึกถ่ายภาพเดือนเดียวผมรับงานแล้วรับงานได้ตังค์ด้วยนะคิดดูแล้วกันแล้วก็ทำงานมาตั้งแต่ตอนเรียนปีหนึ่งเลยนะครับโอกาสที่เขาให้เราอะโอเคเราโชคดีก็อาจจะสิ่งนี้ทำให้ผมรู้สึกว่าผมอาจจะมีความยโสในบางอย่างณจุดหนึ่งเนี่ยสิ่งนั้นน่ะมันจะบอกเราว่าเฮ้ยเราเนี่ยขาดอะไรบางอย่างไปคนรอบข้างเนี่ยบอกว่าพี่เก่งนะแต่เวลาพี่ดุน้องๆเนี่ยพี่ดุหนักมากจนน้องๆกลัวพอน้องๆกลัวเนี่ยแล้วน้องทำงานไม่ออกทีนี้การที่เรามีความเป็นครูสูงเกินไป ครูดุจังอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันกลัวไปหมดเลยอาจจะแค่นักกีฬาโดนโค้ชดุมั้งแล้วก็เตะไม่ได้เล่นไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับเราก็รู้สึกว่าถ้าเรามองอย่างที่โค้ชกีฬาเขาค่อยๆสอนเด็กมันเก่งไม่เก่งไม่รู้นะแต่กำลังใจเป็นที่ตั้งแล้วเอาความตั้งใจนั้นน่ะให้มันกลับมาเขาอาจจะรู้สึกดีขึ้นตอนหลังเริ่มปรับวิธีการว่าไม่ต้องสอนวิชาการเยอะแล้วให้มันมีความใจกล้ามันทำได้ดีขึ้นพอมันทำดีขึ้นมันกล้าทำเราค่อยสอดแทรกวิชาการเข้าไปแบบนี้ครับนี่พอกับลูกค้าก็เช่นเดียวกันก็ไม่ต้องสอนว่าเขาจะต้องแบบโพสท่าเป๊ะโพสท่าอะไรมากเอาว่าให้ลูกค้ามีความเป็นธรรมชาติเอาอยากทำอะไรทำก่อนตอนแรกๆพอถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยพอเราได้ภาพสนุกเยอะไหนลองมาจัดเซตถ่ายซิเออลูกค้าพอเริ่มมันกับมันเนี่ยก็ดีขึ้นนะครับเราเอาตัวเราเนี่ยไปอยู่ในจุดที่เหมือนเพื่อนกันละกันไม่ใช่คนรับเงินรับงานทำตรงนั้นได้ผมว่าก็น่าจะดีทุกๆคนครับ ผมก่อร่างสร้างตัวมาทุกวันนี้เพราะว่างานถ่ายภาพเป็นหลักเลยนะครับก็รู้สึกว่าทิ้งไม่ได้ผมมองช่างภาพฝรั่งหลายๆคนเนี่ยที่เขามีความโด่งดังมีชื่อเสียงนะครับเขายังไม่หยุดนะฮะหกสิบ เจ็ดสิบก็ยังถ่ายภาพอยู่ผมรู้สึกว่าเออเราอยากเป็นอย่างนั้นนะฮะยิ่งแก่ยิ่งเก๋าณจุดหนึ่งอ่ะเราจะมองเรื่องของความภูมิใจพี่ต้นหลายๆครั้งเนี่ยเราทำงานด้วยศักดิ์ศรีความภูมิใจมันจะตอบโจทย์ชีวิตเราแล้วก็ทำให้เราเนี่ยก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงนะครับมีหลายๆงานนะผมมาถ่ายภาพให้ฟรีนะทุกๆปีก็จะมีโครงการนะถ่ายภาพแล้วก็เอาเงินไปบริจาคอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ว่าเราจะต้องรู้จักคืนกำไรให้สังคมอยากให้หลายๆคนเนี่ยได้ทำแล้วเขาจะรู้สึกว่าเนี่ยคุณค่าของชีวิตของเรา ครับ